สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random ค่ะ ใครเลื่อนมาเจอพอดีขอให้ได้รับคำทำนายดีๆ ได้รับคำตอบดีๆนะคะ ใบเตยมาในหัวข้อนี้เลยนะคะ กับหัวข้อการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 ค่ะ เจอกันวันนี้เป็นวันอังคารที่ 24 มกราคมปี 2567 นะคะ ช่วงที่ใบเตยไลฟ์สด แล้วก็ช่วงที่ใบเตยทำคลิปลงนะคะ กับหัวข้อการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับเราในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 นะคะ ใครอยากจะเช็คกันบ้างคะว่าเดือนหน้าเนี่ยนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้วันนี้ตอนนี้นะคะ ช่วงเวลาไหนนะคะ แจ้งเวลาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็พิมพ์ 222 นะคะ สัญญาณชัดไหม ภาพชัดหรือเปล่านะคะ เจอกันช่วงเวลาไหนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีเหตุและปัจจัยนะคะ ดึงให้เรามาคุยกันในไลฟ์สดวันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับไพ่คชานันทารอตนะคะ แล้วก็ไพ่ Universe ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอ่านชื่อไม่ถูก คุณเดือนหรือคุณดวง 222 นะคะ ร่ำรวยสุขใจนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคาร เอ้ย เช้าวันพุธสินะคะ ก็เดี๋ยวสายๆสักก่อน 7 โมงนะคะ ก็จะเตรียมไปใส่บาตรเหมือนกันนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเช็คกันนิดนึงค่ะว่า พลังงานตอนนี้เราเป็นยังไงนะคะ ใครพร้อมแล้วนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ คุณนานา คุณบุษกร คุณลักกี้ คุณทิมนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ คุณอภิญญา สวัสดีช่องทางสีฟ้าแล้วก็ช่องทางสีแดงด้วยนะคะใบเตยเอาไปลงย้อนหลังนะคะ พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ คุณนกสวัสดีค่ะ แม่โบจินเหรอคะ สวัสดีค่ะ คุณประกายเพนท่านไหนไม่ได้ขานชื่อนี่คือจะอ่านชื่อไม่ถูกนะคะ <laughs> ใบแรกมาเป็นไพ่อัศวินเหรียญเลยค่ะ สัญลักษณ์ของความสม่ำเสมอเนาะช่วงนี้คุณทำอะไรคุณน่าจะค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอ สมมุติว่าเราเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เราโรยราโรยแรงนะ แต่อยู่ในจุดที่เราทำอะไรอย่างสม่ำเสมอ จริงจังตั้งใจชัดเจนนะคะ เอาจริงเอาจังมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียรนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินเนี่ย ในหัวจะคิดเรื่องเงินตลอดเวลา เอ๊ะทำยังไง การเงินถึงจะพอใช้ทำยังไงถึงจะมีเงินเก็บทำยังไงถึงจะหมุนเงินทัน มันอยู่ในโหมดของการที่เรากำลังคิดอะไรอย่างเป็นระบบระเบียบแล้วก็ค่อยๆคคิดด้วยนะคะ6ถ้วยค่ะ ว้าว The Sun ขึ้นมาเลยค่ะ The Sun ขึ้นมาเลยใบนี้นะคะ ชัดเจนว่าเราเห็นทางสว่าง เห็นแสงสว่างชัดเจนแล้วว่า อะไรอะไรเนี่ยมันน่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วมันมีความหวัง มันเหมือนฟ้าหลังฝนอะเวลาเราเจออะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหา เจอพลังงานที่ไม่ดีมันเหมือนเราเคลียร์พลังงานเหล่านั้นออกไปได้แล้วนะคะ อยู่ในจุดที่เราอยู่ในเส้นทางที่สว่างนะคะ มาถูกทางแล้วก็เดินถูกทางแล้วก็มีเหตุและปัจจัยบางอย่างนำทางชีวิตของเรานะคะ มีความรู้สึกสว่างนะ เห็นภาพแล้วมันรู้สึกว่ามันอยู่ในเส้นทางที่มันสว่างมันสดใส มันมีความรู้สึกดีเกิดขึ้นนะคะ เป็นความรู้สึกที่มันมีความหวัง มันมีพลังนะคะ มันเป็น energy ของคนที่มี vibration ที่อยู่ในจุดที่สูงขึ้น ดีขึ้น สบายใจขึ้นนะคะนะแล้วก็มองโลกในแง่ดีมากยิ่งขึ้นด้วย ใครมาทัน The Sun บ้างเอ่ย มีไหมมีไหม ใครที่เปิดมาแล้วเจอ The Sun เลยมีไหมคะใครที่เปิดมาแล้วเจอ The Sun เลยมีไหมคะ พูดเลยนะคะว่าโชคดีๆเนี่ยได้อยู่ข้างๆคุณแล้วนะคะ ความสุขความสมหวัง ความสบายใจ ความรื่นรมสมใจใด ๆ มันจะเกิดขึ้นกับเรานะคะ ไม่ช้าก็เร็วคุณจะอยู่ในจุดที่คุณประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณคิด ในสิ่งที่คุณหวัง ในสิ่งที่คุณตั้งใจนะ มันอาจจะมีทางเลือก มันอาจจะมีช้อยใหม่ ๆ มันอาจจะมีโชคดีๆลาภลอยนะคะ เข้ามาในชีวิต แบบที่เราก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่า เฮ้ย เราจะเจอความพิเศษนี้ เราจะเจอโชคดีนี้ คุณกำลังจะได้เจอโชคดีเหล่านี้นะคะ ใครที่รู้สึกว่าหมดหวังหมดพลังใจนะ รู้สึกท้อแท้เนี่ยนะ บอกเลยนะว่าไอ้ความรู้สึกห่อเหี่ยวนะ ใจฝ่อใจแฟบใดๆเนี่ยมันหายไปนะ ความรู้สึกสบายใจจะเข้ามาแทนที่นะคะ แล้วไพ่78 ใบเนี่ยใช่ว่าเราจะเปิดเจอ The Sun บ่อยๆ ถูกต้องไหมคะ แม้กระทั่งการมาดูดวงส่วนตัวหรือการทำคลิปนะคะ ไม่ใช่ว่า The Sun จะขึ้นมาบ่อยๆ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับและที่ขึ้นมาในวันนี้ เป็นฤกษ์อันดีแล้วนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับเรานะ แล้วในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างไหม มีแน่นอนค่ะหนึ่งเหรียญมาเลยนะคะ โอ้โห วันนี้พลังงานเข้มข้นมากๆเลยค่ะ เนี่ยเปิดมาเจอเลยครับ The Sun หนูเยี่ยมมากเลยค่ะ ตามมาติดๆกับไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ดีแบบทวีคูณค่ะ ดีแบบคูณ2ไปเลยค่ะ ทั้ง The Sun ทั้งหนึ่งเหรียญถ้าปกติถ้าสองใบเนี้ยมันขึ้นมาพร้อมกันบางคนมีโชคมีลาภลอยเนาะ ได้รางวัลได้ของพิเศษ มีโชคไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งแหละนะมีเงินเข้ามาแบบงงๆฟลุกๆนะคะ ได้รับเงินก้อน มีเงินตกเบิก มีเงินพิเศษ ได้รับเงินจากการเสี่ยงโชค ได้รับเงินจากความเสน่หา ได้รับเงินจากความสามารถนะคะ มีโอกาสทางการเงินใหม่ ๆ เข้ามา ปกติถ้า The Sun ขึ้นมากับหนึ่งเหรียญเนี่ยมันเป็นโชคอันดี เป็นสัญญาณอันดีจริง ๆนะคะ คือเวลาดูพื้นดวงหรือดูดวงส่วนตัวให้ลูกดวงเนี่ย มันก็จะมีเพื่อนๆบางท่านที่ดวงดีดวงเฮงได้ The Sun แล้วก็ได้หนึ่งเหรียญขึ้นมาพร้อมกัน มันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆนะคะ ไปจับเขาเรียกอะไรนะ เวลามีกิจกรรมอ่ะก็จะได้รางวัลได้ของพิเศษหรือ เสี่ยงโชคแล้วมีโชคดี นะคะ หรือมีเงินเข้ามาแบบฟลุกๆแบบที่เราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้แล้วเราได้นะคะ ใครเปิดมาเจอหนึ่งเหรียญเนี่ยเป็นสัญญาณอันดีว่าจะมีบางอย่างที่มันเป็นความโชคดีเข้ามาในชีวิตของเรา เป็นเงิน เป็นโชคลาภเป็นของกำนัน เป็นของขวัญ เป็นขนมนมเนย เป็นโอกาส เป็นบุตรก็ได้นะคะสองใบนี้พูดถึงเรื่องของการตั้งครรภ์ก็ได้ ธุรกิจใหม่ก็ได้ งานใหม่ก็ได้ ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะคะ แต่หลักๆที่เคยดูดวงให้ลูกดวงเนี่ยถ้า The Sun ขึ้นมากับหนึ่งเหรียญส่วนใหญ่จะมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือลาภลอย หรือโชคฟลุกฟลุกที่เข้ามา หรือมีอะไรพิเศษพิเศษเข้ามา ในช่วงกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้แหละนะคะ คุณจะรู้สึกโชคดีอ่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้เลยนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์คุณจะรู้สึกว่าคุณโชคดีนะคะ แบบอธิบายไม่ถูกเคยไหมคะ เวลาที่เรารู้สึกว่าเราตื้นตันเราซาบซึ้งใจกับเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเราโชคดีจังเลยอะ อยู่ดีๆ ก็มีคนช่วยเหลือเรา มีคนมีน้ำใจช่วยเหลือเรา ยื่นมือมาช่วยนะ มีโอกาสทางการเงินเข้ามาแบบงงๆ ได้เงินเข้ามาแบบฟลุกๆ หรือว่าเฮ้ยอยู่ดีๆ ไปซื้อลอตโต้แล้วมันถูกแบบงงๆ มีคนแบบอาจจะมายัดเยียดขายให้หรือว่าบางคนไม่ได้ตั้งใจซื้อหรอกซื้อไป หรือฝันมีลางบอกเหตุบางอย่าง นั่นแหละนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันโชคดีจังเลย รู้สึกโชคดี รู้สึกว่าตัวเองโชคดีนะคะ นั่นคือสิ่งที่ใบเตยเห็นวันนี้เราไม่ได้เปิดไพ่หลายใบเลยนะ เราไม่ได้เปิดไพ่หลายใบเลยเราเปิดนิดๆหน่อยๆแต่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยคือพลังงานดีแน่นอนตั้งแต่ใบแรกที่ขึ้นมาเป็นอัศวินเหรียญอย่างที่บอกว่าคุณสม่ำเสมอมาตั้งแต่ช่วงแรกๆช่วงต้นๆแล้วนะคะทำอะไรคือเราตั้งใจทำจริงๆไม่ได้อยู่ในจุดที่เรารู้สึกท้อแท้เหนื่อยใจอะไรกับชีวิตเวลาตั้งใจทำอะไรเราก็ตั้งใจทำจริงๆตรงนี้มันคือความโชคดีนะคะแล้วสิ่งที่เราตั้งใจทำสม่ำเสมอมันจะนำพาความสำเร็จเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะคะนั่นแหละมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไพ่มันมีความอัศจรรย์มันมีความมหัศจรรย์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะใครที่เริ่มศึกษาเรื่องไพ่ใครที่เริ่มเรียนอ่านไพ่หรือใครที่สนใจในศาสตร์นี้คือทุกอย่างมันมหัศจรรย์อยู่แล้วนะคะมันอธิบายไม่ถูกอะนะไพ่78ใบเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีไพ่ดีๆอย่างเดียวนะไพ่ดาบขึ้นมาก็มีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษสำหรับคุณจริงๆบุญสัมพันธ์และโชคดีๆดึงให้คุณมาเจอคลิปนี้แน่นอนไม่ว่าคุณจะเปิดมาเจอช่วงเวลาไหน นะคุณโชคดีแน่นอนในเดือนกุมภาพันธ์คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณเองโชคดี มันมีความพิเศษเกิดขึ้นน่ะนะ สองดาบขึ้นมาค่ะบางอย่างเราอาจจะยังเลือกไม่ได้หรือยังตัดสินใจไม่ถูกนะคะแต่แน่นอนว่าต้องใช้เวลาค่ะเพราะคุณจะได้ช้อยที่ดีที่สุดทางเลือกที่ดีที่สุดสี่ไม้เท้านะคะก็พูดถึงเรื่องของความมั่นคงนะคะพูดถึงเรื่องของการเติบโตพูดถึงเรื่องของความปรองดองก็ได้ความสมัครสมานสามัคคีก็ได้คนที่คุยกันอยู่ก็มีโอกาสที่จะตกล่องป่องชิ้นมั่นหมายแต่งงานนะคะวางแผนถึงเรื่องของอนาคตหรือเราอาจจะได้ไปงานมงคลแล้วมีโชคนะคะ ไปงานมงคลไปงานที่มันเป็นลักษณะของงานมงคลแล้วมีโชคนะนี่ The Lover นะคะมีเสน่ห์ด้วยนะเนี่ยนะเดือนกุมภาเนี่ยมีเสน่ห์เด้อ มีคนมาจีบเด้อ นะฮอตไม่ไหวปังไม่ไหวคนมีแฟนแล้วก็ระวังเสน่ห์จะเป็นพิษเด้อเพราะอะไรคะมีคนมาให้ความสนใจคุณเยอะเหลือเกินนะ ส่วนหน้าที่การงานยังเหนื่อยอยู่นะคะก็ยังทำต่อไปแหละนะมันมีภารกิจหน้าที่ก็ต้องลุยแหละนะคะอยู่ในจุดที่ถอยไม่ได้ลาออกไม่ได้นะต้องรับผิดชอบหน้าที่ของเราThe Magician วาจาประกาศสิทธิ์วาจามหาลาภค่ะเป็นช่วงที่พูดอะไรแล้วได้แบบนั้นนะในเดือนกุมภาพันธ์ต้องระมัดระวังคำพูดและเลือกใช้คำพูดที่ดีกับตัวเองนะคะ แล้วคุณจะดึงดูดเอาโชคดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะได้ยินเสียงพระท่าน ตีเขาเรียกอะไรนะ ระฆังนะคะน่าจะเตรียมมาบิณฑบาตและอ่ะเดี๋ยวเราเปิดอีกสักหน่อยก่อนจะจบคำทำนายในวันนี้โอ้โห พลังงานเข้มข้นแล้วก็ดีมากๆเลยนะ ทุกครั้งที่มาทำไลฟ์สดเนี่ยก็ลุ้นเหมือนกันนะว่าแบบนะไพ่มันจะดีหรือเปล่าเนาะอะไรอย่างนี้นะคะเราก็อยากให้ไพ่ออกมาดีทุกวันแหละใช่ไหมอย่างน้อยมันก็เป็นพลังใจให้เราใช่ไหมคะ เวลามาเปิดเนี่ยเอ้ยไพ่มีแต่ดาบนะห่อเหี่ยวใจใช่ไหมคะ เวลาไพ่ที่มันดีๆขึ้นมาเราก็ใจฟูนะเราก็มีกำลังใจ อ่ะมาดูกันต่อสิ นะเสียงระฆังดังมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งตอนเช้านะคะ เป็นสัญญาณที่บอกว่าท่านจะมาบิณฑบาตและก็ต้องเตรียมตัวนะคะ โอเคมาเริ่มกันอีกสักหน่อยกับไพ่ Universe นะคะ เพื่อ confirm ซิว่า เฮ้ยมันจะมีความเฮงความปังจริงไหม วันนี้พิมพ์รับคำทำนายดีๆ ด้วยการพิมพ์ 19 19 นะคะ 19 เนี่ยคือเลขประจำของ The Sun นะ ที่ใบเตยชอบให้พิมพ์บ่อยๆ เพื่อย้ำพลังงานของเราว่า เฮ้ย ฉันเฮง ฉันปังเวอร์วังอลังจิตอลังการเด้อ มันดีเด้อ อะไรอย่างนี้ ช่วงนี้ตื่นเช้าตี 3ตี 4ตี 5นี่คือตื่นแล้วนะคะ เพราะว่านอนเร็ว ช่วงนี้คิวดูดวงใบเตยรับเฉพาะคิวพิมพ์ถามตอบไม่ได้รับคิวโทรนะคะ ต้องชาร์จแบตนะ แล้วก็ ทำบุญสังฆทานก็คือเตรียมทำวันที่ 27 26 27 หรืออาจจะ 27 28 นี่แหละ คิดว่า 3 วันนี้ดูฤกษ์ก่อนนะคะ ว่าจะไปวันไหน ใครอยากจะสมทบทำบุญสังฆทานก็สมทบทำบุญได้เลยนะคะ หนังสือสวดมนต์ก็พิมพ์เรียบร้อยแล้วค่ะ มาอีกสักหน่อยก่อนจบคำทำนายในวันนี้นะคะ จะไปใส่บาตรแล้วเด้อ <laughs> โอเค สัญลักษณ์ของจักรพรรดินีหรือเปล่าเนี่ยนะ แล้วก็โอ้โห ปลดล็อกปลดล็อก เลิศมากกุญแจสีทองประตูสีทองนะ แล้วก็มีรูปผู้หญิงที่ฝันเห็นจระเข้นะคะ มีใครติดบนอะไรไหม ติดบนอะไรไหมคะ ติดบนแล้วรีบแก้เด้อนะ ใครบนอะไรเอาไว้แล้วรีบแก้นะ สัญลักษณ์ของการที่บางคนลืมแก้บนนะคะ ลืมแก้บนนะ แล้วก็ ไม่เป็นไร ลืมก็ไปแก้แค่นั้นแหละนะคะใบเตยก็เหมือนบนไว้เหมือนกันนั่นแหละ แต่คิดว่าน่าจะสัปดาห์นี้แหละ หรือไม่ก็สัปดาห์หน้าน่าจะได้แก้บนเหมือนกันนะคะครูบาอาจารย์มาคุ้มครองปกปักรักษานำพานำทางชีวิตแล้วนะโชคดีๆเกิดขึ้นแล้วนะคะปลดล็อกชีวิตนะคะด้วยความพิเศษบางอย่างนะ การเงินก็ต้องวางแผนดีๆนะคะทำบุญแล้วอย่าลืมกรวดน้ำอุทิศบุญด้วยนะคะแล้วคุณจะมีโชคแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแล้วคุณจะโชคดีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่เปิดมาเจอไลฟ์นี้เนี่ยโอ้โชคดีมากโชคดีจริงๆนะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วก็ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะมาบอกว่าเราโชคดีแต่เพราะคุณเป็นคนดวงเฮงและโชคดีจริงๆคุณถึงเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะเอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะบรรยากาศชีวิตของเราเนี่ยในช่วงกุมภาหรือปลายมกราไปหากุมภาเนี่ยเราจะรู้สึกกับตัวเองเลยล่ะเราจะรู้สึกในตัวของเรานี่แหละว่าเราโชคดีว่ะ เราเจอแต่คนที่ดีเราเจอแต่เรื่องดีๆมีแต่ความพิเศษเข้ามาในชีวิตเรามีแต่ความสุขที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเจออุปสรรคปัญหามันมีทางออกมันมีทางแก้ เราจะรู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันไม่ได้เป็นอุปสรรคหรือปัญหาสำหรับคุณเลยนะคะ การเงินเนี่ยใบเตยก็มองว่าคุณน่าจะวางแผนนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยก็อยู่ในจุดที่มั่นคงนะคะ ส่วนเรื่องของโอกาสและโชคใหม่ๆ มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะคะ ท่องไว้ว่าฉันเป็นคนโชคดี ฉันเกิดมาโชคดี ฉันเกิดมาโชคดีนะคะ วันนี้เป็นประโยคที่เราควรพูดกับตัวเองนะคะ ฉันเกิดมาฉันโชคดี ฉันโชคดีจังเลย ขอบคุณนะ นั่นแหละนะคะ ลองพูดกับตัวเองบ่อยๆ ร่วมบุญสังฆทานครับ อนุโมทนาบุญนะคะ ก็จริงๆยังไม่ได้ลงรายชื่อเลยแหละ ต้องไปตั้ง list รายชื่อนะคะ น่าจะช่วงเย็นๆนู่นแหละ เดี๋ยวจะ list รายชื่อแล้วก็ประชาสัมพันธ์ เพราะว่าพี่ๆที่ทำบุญลงทานก็แจ้งชื่อไปแล้ว แล้วก็ส่วนหนึ่งที่สมทบมาทำบุญลงทานใบเตยก็จะเอาไปทำเอารายชื่อของพี่ๆเนี่ยไปใส่ในชุดสังฆทานด้วย ก็คือจะปริ้นแปะด้วย แล้วก็สวดมนต์เสริมดวงให้ด้วยนะคะนะฉันเป็นคนโชคดี ฉันเกิดมาโชคดี ขอบคุณ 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 ฉันเป็นคนดวงเฮงดวงดี ขอบคุณ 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 อยากได้อะไรให้พูดกับตัวเองนะวันนี้ 300 ท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วคิดว่าน่าจะมีคนแชร์ไปรัวๆแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นคลิปที่เฮงสำหรับคุณแล้ววันนี้นะคะ <laughs> ใช่ไหมขนาดใบเตยเป็นคนเปิดใบเตยยังรู้สึกว่าว้าววันนี้ไพ่สวยจัง รู้สึกดีจังอะไรอย่างนี้นะ ยังไม่อยากลงไลฟ์นะเอาจริงก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีไลฟ์หน้าก็แล้วกัน แล้วก็ช่วง 11 โมงช่วงเที่ยงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลงคลิปมาให้ฟังเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ฝากติดตามในช่องทางสีแดงด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะอ๋อพี่สำเนียงสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เป็นสะพานบุญค่ะ ขอบคุณพี่สำเนียงเช่นกันเพราะว่าพี่สำเนียงส่งพระพุทธรูปมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมเอาไปทำบุญนี่แหละสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือไปได้สัปดาห์ละวัน เพราะว่ามีคิวดูดวงส่วนตัวค่อนข้างเยอะนะคะ ขนาดพิมพ์ถามตอบยังเยอะอยู่นะ ใครจะรีบจองคิวมาเลยนะคะ ก็อาจจะมีบางช่วงที่พักเบรกยังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ก็ยังรับเฉพาะพิมพ์ถามตอบคิวโทรยังไม่ได้รับนะคะ ก็โอเคเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะจ๊ะวันนี้โชคดีทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมแชร์ให้กันเด้อ